สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องน้องโพเงินช้างแสนสนนะครับแม่ๆ สวัสดีวันนี้วัน เช้าๆนะครับผมแม่ๆครับผม กับการที่จะไป on tour ในหมู่บ้านก็อาบน้ำแต่งตัวนะครับผม อาบน้ำ ให้น้องโพนะครับ ขัดเนื้อขัดตัวก่อนเข้าหมู่บ้านนะครับผม โอ้ นอนให้ถูเลยนะครับแม่ๆครับผม ช่วยกันตักอาบน้ำให้น้องโพนะครับ นิ่งมากนะครับแม่ๆนอนให้อาบน้ำเพราะว่ามีความสุขกับการได้ขัดตัวนะครับ ขัดเนื้อขัดตัวนะครับผม ให้ชุ่มฉ่ำให้ตัวดำนะครับ ก่อน ทำงานนะครับตอนนี้ก็จะได้กินข้าวเหนียวแล้วนะครับผมเริ่มเข้ามา พื้นที่ที่คุณพ่อคุณแม่ได้กินข้าวเหนียวแล้วนะครับผมแม่ๆครับผม เมื่อวานนี้ก็ได้กินเยอะด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็จะ ไปเดินทางน่าจะไปที่ พรุ่งนี้น่าจะถึง เขต มันจานะครับแม่ๆกิ่งโคกโพชัยนะครับ อย่างถึงก็จะถึงกิ่ง โคกโพชัยนะครับแม่ๆครับผม เฮ้ยเล่นมากกว่านะครับผมไม่ยอมลุก เพราะมีความสุขกับการได้ขัดตัวนะครับแม่ๆ ขัดตัวแล้วมีความสุขครับไม่ยอมหนีเลยนะครับแม่ๆครับผมเพราะว่าแปรงที่เราขัด ถูเข้าหนังเขาก็มีความสุขนะครับไม่มีความ แบบ ถ้าถูกแปรงนี่มีความสุขเลย จะได้หายคันด้วยนะครับผม ตัวดำปิดเลยนะครับแม่ๆครับ เปลี่ยนสีแล้วถ้าถูกน้ำเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีดำเลยนะครับผม ดูครับ อากาศดีนะครับแม่ๆครับผมอากาศดี ใช้เวลาล้างก็นั้นจะถึงประมาณ 7-8 นาทีนะครับบางครั้งก็ถึง10 นาทีเลยนะครับแม่ๆ ต้องขัดดินออกให้หมดนะครับผม วันนี้พักอยู่ติดหมู่บ้านเราก็จะเดินเข้าไปเลยนะครับแม่เดินเข้าไปในหมู่บ้านเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผม สวัสดีครับก่อนครับ นี่หล่อๆแล้วนะครับช่วงเช้านะครับผมเอา นิ่ง รอควรนะครับไปแต่งตัวนะครับผม ฮะ ดูจะไปทำอะไรกำแพง ยืนรอนะครับผมยืนรอให้ พี่ควรให้ทีมงาน มาที่นี่นะครับผม เสร็จจากการอาบน้ำตัวดำปิดปีเลย ดูกระวนกระวายนะครับแม่ๆอยากเข้าหมู่บ้านแล้วไปกินข้าวเหนียวแล้ว เดินเล่นนะครับนี่ หมุนไปหมุนมาแล้วไม่อยู่ไม่มีที่อยู่เลย โอ้ย อยากไปมากแล้วนะครับผม อยากเดินรอบหมู่บ้านแล้วครับมาพี่ อุ้ยตัวดำเลยนะครับแม่ๆครับผม ดูครับจะเดินเข้าหมู่บ้านเลยนะครับไม่รอแล้วนะครับผม เดินเองเลยนะครับไม่รอ ไปแล้วครับแม่ๆ ไม่รอทีมงานเลยนะครับแม่ๆครับผม ดูเจ้าอ้วนลูกชายแม่ๆวันนี้ เรียกก็ไม่อยู่นะครับผม อยากเข้าหมู่บ้านมากเลย ไปเลย ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจทางช่องน้องโพธิ์เงินช้างแสนสนไว้ด้วยนะครับผม ดูครับ ไปแล้วครับแม่ๆครับผม ลูกชายแม่ๆดูจะบุกบ้านเขาแล้วนะครับผม บุกบ้านแล้ว ไม่มีคนฉี่ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้คนเอกกับน้องโพเงินก็จะลาแม่ๆไปก่อนนะครับผม ดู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  จะไปเล่นรถเขาแล้ว